เทรนด์การทำงานปี สองพันยี่สิบสอง สอง ปีแล้วที่โควิดอยู่กับเราและไม่ไปไหนก็กำลังทำให้เราต้องปรับตัวมากมาย ซึ่งการทำงานก็เป็นหนึ่งในนั้น วันนี้เราจะไปดูเทรนด์การทำงานที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบสอง กันค่ะ เทรนด์แรก การทำงานแบบไฮบริด อันนี้หลายคนก็คงคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างการทำงานที่ออฟฟิศและที่บ้าน ข้อดีก็คือพนักงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกวิธีการทำงานแบบที่ตัวเองถนัดมากกว่าให้บริษัทเป็นคนเลือกให้ จากแบบสำรวจของ Korn Ferry พบว่าพนักงานระดับผู้เชี่ยวชาญกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่าทำงานที่บ้านแล้วมีสมาธิมากกว่าทำงานที่ออฟฟิศ นอกจากนี้นะคะ การทำงานที่บ้านเนี่ยก็ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แถมยังเปิดโอกาสให้คนบ้านไกลๆเนี่ยมีโอกาสได้เลือกงานมากขึ้นด้วย และตัวองค์กรก็น่าจะประหยัดค่าน้ำค่าไฟและค่าสถานที่ด้วย สอง การเน้นพัฒนาทักษะมากกว่าการเลื่อนตำแหน่ง ในยุคใหม่เนี่ยโครงสร้างองค์กรจะเป็นแนวราบมากขึ้น คือไม่มีหัวหน้าของหัวหน้าของหัวหน้าของหัวหน้าค่ะ เพราะในโลกที่ทุกอย่างพัฒนาเร็ว การที่พนักงานแชร์ไอเดียและทักษะด้วยกันเนี่ยจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้น และการที่พนักงานเน้นพัฒนาทักษะมากกว่าการหาวิธีเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็จะช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้หาอาชีพใหม่ๆในยุคที่โลกหมุนเร็วด้วยค่ะ สาม ความเชื่อใจกลายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะพนักงานเนี่ยไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวันแล้วหัวหน้าก็ไม่สามารถติดตามงานได้เหมือนเดิม พอไกลกันแบบนี้ความเชื่อใจจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกคนสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างสันติ จะว่าไปก็เหมือน long distance relationship นะ และความเชื่อใจนี้เองเนี่ยก็สามารถจะเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบและริเริ่มอะไรใหม่ๆเองด้วย สี่ Metaverse ถึงแม้ว่าการทำงานระยะไกลกำลังมาแรง ก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์นะคะ เพราะเทคโนโลยี Metaverse เนี่ยอาจจะช่วยทำให้เรามีพื้นที่เสมือนจริงหรือ Immersive Space ไว้ให้คนได้มีปฏิสัมพันธ์กัน อันนี้สนุกกว่าวิดีโอคอลแน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะ เทรนด์การทำงานที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบสอง ใครอยากอ่านบทความเต็มไปตามลิงก์ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในรายการ B-Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ